สวัสดีครับ ผมจากช่องมือถือง่ายสบายชิวๆนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง การ เปลี่ยน ตำแหน่งที่ตั้งประเทศ เพื่อแบบว่าเราต้องการ เข้าไปดูคลิปของต่างประเทศเนี่ย ว่าคลิปของเขา มีอะไรมาแรงอะไรเงี้ย แล้วก็ เพื่อ บางคนที่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำคลิปอะไรดีอะไรเงี้ยก็ดูว่าทำข่าวทำอะไรเงี้ย ช่วงที่เขากำลัง บูมบูมกันอ่ะ มันก็น่าจะ ได้ยอดคนดูบ้างอ่ะ มันจะน่าจะเพิ่มยอดได้ เอาว่าแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกขั้นตอนแรกผมจะทำสอนให้ช้าๆนะ เพื่อให้คนที่เขายังทำไม่เป็นเนี่ยจะได้เข้าใจง่ายๆ เริ่มแรกขวามือบนที่รูปช่องเรานะครับ เรากดเข้าไป พอกดเสร็จ ทีนี้ จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นไป พอเลื่อนขึ้นไปแล้ว นี่เราจะเจอคำรูปเฟืองเนี่ยคำว่าการตั้งค่า ทีนี้เรากดที่การตั้งค่านะครับ ค่อยๆใจเย็น เรากดที่การตั้งค่าแล้วก็จะมาเป็นหน้านี้ พอถึงหน้านี้นะครับ สังเกตคำว่าทั่วไป เนี่ยมันเป็นการตั้งค่าของช่อง YouTube นั่นแหละ เรากดที่ทั่วไปนะครับ เอากดเข้าไปเลย แล้วทีนี้ จะมาหน้านี้ พอเจอหน้านี้แล้ว เรากดเลื่อนขึ้นไปนะครับ กดเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ เราเจอแล้วนี่สถานที่ตั้งคือตำแหน่งที่ตั้ง ประเทศอ่ะของผมเป็นเลือกเป็นประเทศไทยไง เดี๋ยววันนี้เราจะลองเราจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนให้เป็นของประเทศอื่น เพื่อจะไปดูคลิปที่ว่า คนเขาดูกันเยอะๆอ่ะ นี่เราก็กดเข้าไป เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นปากีสถานก็แล้วกัน กดที่ ประเทศที่เราจะเลือกอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูก่อน เยอะนะ ก็จะมีประเทศทั่วโลกนั่นแหละมั้ง น่าจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ผมกดปากีสถานกันแล้วกัน นี่นะครับ กดเลย ตอนนี้ เห็นไหมสถานที่ตั้งเปลี่ยนเป็นปากีสถานแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ย้อนกลับ กดย้อนกลับ มาที่หน้าช่องเราแล้ว ทีนี้ก็สังเกตด้านล่างนะครับ สังเกตด้านล่างจะมีอันเนี้ยหน้าแรกเห็นไหมแล้วก็สำรวจ เรากด ตรงสำรวจนะครับ ค่อยๆผมจะอธิบายไปช้าๆกดสำรวจ พอกดสำรวจแล้ว มันจะมีให้เราเลือกเนี่ยพวกเกมข่าวเพลงอะไรเงี้ยเราอยากจะดูอะไรของเขาเพื่อที่ว่าเผื่อ เราจะทำคลิปของประเทศนั้นอ่ะ เราก็กดที่มาแรง พอกดที่มาแรงปุ๊บก็จะมี ของประเทศเขาขึ้นมาเลย นี่ของปากีสถานเห็นไหม มันก็จะมีคลิปที่เขา ของประเทศเขาคลิปมาแรงของประเทศเขาให้เราเข้าไปดู เผื่อว่ามันก็เป็นประโยชน์นะผมว่าเพราะว่า บางทีเรานึกไม่ออกเราจะทำข่าวอะไรเงี้ย หรือจะทำวิดีโออะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นไอเดียให้เราได้ว่า ละทำลักษณะนี้ลักษณะนี้อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปดูได้ ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิด เราจะกลับ ไปเปลี่ยนกลับนะ เราถอยกลับไปก่อนเราก็กดที่รูปหน้าช่องเราขวามือเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนไปที่การตั้งค่า แล้วก็ทั่วไป แล้วก็เลือกสถานที่ตั้ง ผมจะเปลี่ยนกลับเป็นประเทศไทยแล้ว แล้วก็ถอยกลับไป แล้วก็กดสำรวจ มาแรง เนี่ยก็จะเป็นคลิปของประเทศเราที่ว่ากำลังมาแรง ในทุกวันเนี่ย จะเป็นเลือกเป็นเพลง นี่ หรือเกม เราก็เลือกได้ตามใจเราแหละครับ หรือภาพยนตร์ เนี่ย โอเค ก็คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับที่ว่า ยังทำไม่เป็นอ่ะ และวันนี้ก็ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ช่องมือถือง่ายสบายชิวๆวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ